นี่มันรถแทรกเตอร์หรือรถถังกันแน่ เพราะทันทีที่เจ้า Case IH สีแดงคันนี้โผล่มาในงานแสดงเครื่องจักรกลเกษตรทั้งฮอลล์ก็เงียบกริบ ผู้คนหยุดเดินหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปทันที มันไม่ได้มาแค่โชว์แต่มาแบบหล่อเดือดและโหดเหมือนหลุดออกมาจากหนังสงครามไซไฟ ถ้าคุณคิดว่าแทรกเตอร์ก็คือแค่รถไถธรรมดาธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนบอกเลยว่าคุณยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน เพราะ Case IH รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบมาให้เป็นมากกว่าเครื่องมือการเกษตร มันคือสุดยอดเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่ถูกจับใส่ไว้ในร่างของรถแทรกเตอร์ สีแดงเข้มเงาวับแบบมีพลังงานในตัว แววตาของมันผ่านไฟหน้าและโฉบเฉี่ยวพร้อมเสียงสตาร์ทเครื่องที่ดังกระหึ่ม เสียงดังนั้นไม่ใช่แค่ทำให้คนหันมา แต่มันทำให้หัวใจคนรักเครื่องยนต์สั่นสะเทือน แค่ยางหลังก็เข้าใจได้ทันทีว่าคันนี้ไม่ใช่ของเล่น มันใหญ่ระดับรถบรรทุกใช้ดอกยางลึกพิเศษลุยได้ทุกสภาพดินทุ่งนา หรือแม้แต่โคลนลึกระดับรถถังติดก็ยังไปต่อได้ ความสูงของตัวรถทำให้รู้สึกเหมือนนั่งขี่หอคอยที่เคลื่อนที่ได้ ห้องโดยสารที่อยู่ด้านบนก็ไม่ใช่แบบเดิมๆอีกต่อไปเพราะมันมีทั้งหน้าจอสัมผัสกล้องมองรอบคันระบบ จี พี เอส นำทางพร้อมควบคุมทุกอย่างด้วยระบบอัตโนมัติ เหมือนนั่งในห้องควบคุมของหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ เครื่องยนต์มาพร้อมขุมพลังระดับ สามร้อย กว่าแรงม้าใช้น้ำมันได้หลากหลายประเภทออกแบบมาให้ประหยัดเชื้อเพลิงสุดๆ แต่ยังแรงสะใจทุกครั้งที่เหยียบ ใครที่เคยคิดว่าแทรกเตอร์มันช้า ต้องเปลี่ยนความคิดทันทีเพราะเจ้านี่ขยับทีดินสะเทือนใบมีดหมุนด้วยระบบไฮดรอลิกสุดล้ำ ที่ไม่ว่าแปลงจะกว้างแค่ไหนก็จัดการได้ในเวลาไม่ถึงครึ่ง รายละเอียดด้านข้างตัวรถทำให้ทุกคนต้องหยุดดู โลโก้ Case IH ที่สะท้อนแสงไฟพร้อมลายเส้นสายกราฟิกแบบใหม่ที่ดูดุดันเหมือนตัวนักรบโบราณ ถูกออกแบบให้สะท้อนความแข็งแกร่งทุกองศา ขยับซ้ายก็หล่อขยับขวาก็เท่ถ่ายมุมไหนก็ไม่พลาด ช่วงล่างของมันบอดี้ด้านล่างถูกหุ้มด้วยเหล็กกันกระแทกเต็มรูปแบบ แข็งแรงเหมือนรถหุ้มเกราะต้านทุกแรงกระแทกจากหินดินโคลน หรือแม้แต่ตอไม้ก็ยังไม่สะเทือน ลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาดินแห้งหรือพื้นที่ลาดชัน คนที่ได้ลองขึ้นไปขับถึงกับยิ้มไม่หุบ เบาะนั่งแบบ Air Suspension รองรับทุกแรงสั่นสะเทือนพวงมาลัยน้ำหนักเบาขับง่ายกว่ารถกระบะหลายรุ่นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลทั้งหมด มีแม้กระทั่งระบบเตือนความผิดปกติล่วงหน้า เช่นแรงดันน้ำมันต่ำอุณหภูมิเครื่องสูงระบบไฮดรอลิกผิดปกติพูดง่ายๆ คือมันเป็นเหมือนสมาร์ทแทรกเตอร์ที่รู้ตัวเองตลอดเวลา ยังมีเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชาวนาเกษตรกรทำงานได้ง่ายขึ้น เช่นระบบปล่อยน้ำแบบอัตโนมัติระบบบันทึกการไถแปลงแต่ละจุดระบบบังคับผ่านแอปมือถือและสามารถเชื่อมต่อกับโดรนเกษตรได้ด้วย ทุกคนที่อยู่ในงานพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากได้คันนี้ไว้ที่บ้าน บางคนถึงกับบอกว่าถ้ามีแทรกเตอร์แบบนี้ จะหันมาเป็นเกษตรกรทันทีเพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่มันคือไลฟ์สไตล์มันคือพาหนะที่บ่งบอกตัวตนของคนรุ่น